ชวนคุณผู้ชมนะคะไปดูงานลำปาง Coffee Fest ค่ะที่สวนสาธารณะหนองกระทิงจังหวัดลำปางนางสาวนิติยาพงพาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานเปิดงานลำปาง Coffee Fest โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการร้านกาแฟสื่อมวลชนและประชาชนเข้าร่วมงานค่ะสำหรับงานลำปาง Coffee Fest จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมและพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยเชื่อมโยงวัฒนธรรมกาแฟและวิถีชีวิตในพื้นที่เพาะปลูกกาแฟของจังหวัดลำปางให้กาแฟของลำปางเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นส่งเสริมให้ผู้ประกอบการและเกษตรกรพัฒนาทักษะการแปรรูปการสร้างมูลค่ากาแฟอีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนต่างๆในท้องถิ่นค่ะ
กิจกรรมภายในงานค่ะ ประกอบด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์กาแฟ ชา โกโก้ เบเกอรี่ จากผู้ประกอบการร้านค้ากว่า ห้าสิบ ร้านค้า และสินค้าจากกลุ่มเกษตรกร การเสวนาการพัฒนาสายพันธุ์กาแฟ และกระบวนการแปรรูปลำปาง กิจกรรม cupping เพื่อทดสอบคุณภาพกาแฟ การประกวดแข่งขันลาเต้อาร์ต การประกวด drip coffee และนิทรรศการค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของกาแฟต้องมาทางเหนือเลยในประเทศไทยอยากให้ได้มาลองลิ้มชิมรสไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่น่านหรือแม้แต่จังหวัดลำปางนี่แหละค่ะคุณผู้ชมในแต่ละพื้นที่ก็จะมีรสชาติเรื่องของกาแฟแตกต่างกันไปเรื่องของรสชาติแล้วเรื่องของกลิ่นด้วยนะ
ค่ะ
ชวนหลงไหลไปอีกมิตินึงค่ะอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสและมาลิ้มลองช่วงนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ เรื่องของงานนครเชียงรายเกมค่ะล่าสุดก็ได้จัดงานแล้วนะคะการแข่งขันกรีฑาสูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมเทศบาลนครเชียงรายเปิดการแข่งขันกรีฑาสูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเก้า นครเชียงรายเกมส์โดยมีนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนางรัตนาจงสุทธานามณีนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงรายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและสุขภาพของผู้สูงอายุและเป็นโอกาสดีในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยการนำผู้แข่งขันจากทั้งในและต่างประเทศมารวมตัวกันในจังหวัดเชียงราย
การแข่งขันในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย โดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นนักกีฬาไทย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คน และนักกีฬาต่างชาติ หนึ่งร้อยสิบแปด คน นอกจากนี้ยังมีนักกีฬาอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี เดินทางมาร่วมการแข่งขันด้วย โดยการแข่งขันประกอบด้วยกรีฑาประเภทลู่และลาน จำนวน สามสิบสี่ รายการค่ะ
ไม่สูงอายุละค่ะเขา
จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดการฝึกซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอพยพประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซักซ้อมความเข้าใจร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือประชาชน ที่โครงการทหารพันดีกองร้อยสนับสนุนการรบ กองพันทหารราบที่ ห้า กรมทหารราบที่ เจ็ด ค่ายโสนบัณฑิต อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเอกวิทย์มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีชมการฝึกซ้อมและแผนเผชิญเหตุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นการฝึกซักซ้อมการอพยพประชาชน บ้านปายสองแง่ บนภูมิประเทศจำลอง เพื่อซักซ้อมความเข้าใจแผนเผชิญเหตุในการอพยพประชาชน ที่บูรณาการร่วมกับ ยี่สิบสาม หน่วยงานในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมทั้งมีการสาธิตของชุดสุนัขทหาร กองกำลังนเรศวร ในการดมกลิ่นหาและเก็บกู้วัตถุระเบิด และการสาธิตของหมวดบรรทุกต่าง กองกำลังนเรศวร ในการขนย้ายผู้บาดเจ็บด้วยสัตว์ต่าง
ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวว่าสำหรับการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุอพยพประชาชนเป็นการซักซ้อมความเข้าใจระหว่างหน่วยงานต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเพื่อให้เกิดความเข้าใจและเตรียมการร่วมกับหน่วยงานต่างๆโดยดำเนินการซ้อมแผนในทุกอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างไรก็ดีสถานการณ์ตามแนวชายแดนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังคงสงบเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ แหมน้องหมาเก่งนะ <laughs> คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อในข่าวภาคเหนือค่ะ
ก่อนที่คุณจะขับรถเร็ว คุณรู้จักทฤษฎีวิสัยทัศน์อุโมงค์แล้วหรือยัง ทฤษฎีวิสัยทัศน์อุโมงค์คือ เมื่อคุณขับรถเร็ว คุณจะมองเห็นชัดแค่ด้านหน้าตรงเนี้ย ด้านข้างจะเบลอ และเมื่อยิ่งขับเร็วขึ้นไปอีก คุณก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากตรงเนี้ย แล้วจะเป็นยังไงต่อนะเหรอ
ลดเร็ว ลดเสี่ยง
กลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจ